ภาษาอังกฤษที่ผิดคืออะไร เขาถือว่าภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ใช่เป็นภาษาของเจ้าของภาษาอีกต่อไปแล้ว แต่ว่ามันเป็นภาษาที่เป็นพหุพจน์เป็นภาษาของคนทั่วโลกนั่นเอง ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมารู้จักกันก่อนว่าในภาษาอังกฤษเนี่ยเขามีการแบ่งกลุ่มประเทศหรือว่ากลุ่มคนที่พูดภาษาอังกฤษอะไรบ้าง ก่อนที่เราจะไปพูดว่าไอ้ที่บอกว่าผิดผิดผิดเนี่ยมันเป็นยังไงใช่ไหมครับ ในภาษาอังกฤษนะครับ การเปลี่ยนแปลงของภาษาเนี่ยมันมีอยู่ตลอดเวลาเลย ก็เหมือนภาษาไทยนี่แหละ ใช้มานานใช่ไหมพอใช้มานานมันก็มีการพัฒนาการมันมีการเปลี่ยนแปลงถูกไหมครับ ภาษาเนี่ยมันก็เปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา คราวนี้เรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่าภาษาอังกฤษเนี่ยถือว่ามีพัฒนาการกันมาถึง 300 ปีแล้วนะ ภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็มีการกระจายไปทั่วโลกเลยนะ มันก็อาจจะเกิดจากการที่มีการล่าอาณานิคมใช่ไหมของจักรวรรดินิยมอังกฤษ ก็อีกระลอกหนึ่งเนี่ยเป็นช่วงที่อเมริกาชนะสงครามโลกครั้งที่ 2 มันเลยทำให้อำนาจของภาษาอังกฤษเนี่ยแพร่กระจายไปทั่วโลกยิ่งกว่าเดิมอีก แต่เดิมสมัยก่อนนู้นแบบศตวรรษที่ 16 17 อะไรเงี้ย ภาษาหลักที่ชาวยุโรปใช้เนี่ยคือภาษาฝรั่งเศส เป็นภาษาหลัก เขาเรียกว่า lingua franca ก็คือ international language นะ lingua franca เนี่ยเป็นภาษาฝรั่งเศสแปลว่าเออภาษาอินเตอร์ใช่ไหมฮะ คราวนี้นะครับภาษาอังกฤษเนี่ยจากที่มันมีการแพร่กระจาย มันก็มีการเปลี่ยนแปลงถูกไหมเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเหมือนเรากับเพื่อนหรือเรากับพี่น้องหรือเรากับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็มีบุคลิกลักษณะไม่เหมือนกันมีวิธีการพูดที่ต่างกันอ่ะยิ่งภาษาเนี่ยมันไปกับคนในต่างพื้นที่บนโลกเท่าไหร่อ่ะมันก็ยิ่งเปลี่ยนแปลงถูกไหมคราวนี้ครับมันเกิดสิ่งที่เรียกว่า contact with indigenous languages contact แปลว่าการติดต่อมากับ preposition with ใช่ไหมติดต่อกับ indigenous languages indigenous แปลว่าท้องถิ่นอย่างเช่น อินเดียแอฟริกาใช่ไหมไปตามพื้นที่ต่างๆ เสร็จปุ๊บ ก็มีสิ่งที่เรียกว่า new varieties ก็คือภาษาอังกฤษแบบใหม่ๆ ซึ่งล่าสุดตอนนี้เขาเรียกภาษาอังกฤษว่าเป็น World Englishes เติม es เข้าไปเป็นรูปพหูพจน์นะ เขาถือว่าภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ใช่เป็นภาษาของเจ้าของภาษาอีกต่อไปแล้ว แต่ว่ามันเป็นภาษาที่เป็นพหูพจน์เป็นภาษาของคนทั่วโลกนั่นเอง 3 วงหลักๆ มีวงอะไรบ้างเขามี 1 วง inner อันนี้คือเป็น native speaker ที่เราเข้าใจกันในปัจจุบัน เป็นเขาเรียกว่า dominant language เป็นภาษาที่มีอิทธิพล มีใครบ้าง อังกฤษ อเมริกา นิวซีแลนด์ แคนาดา ออสเตรเลีย inner circle เป็นภาษาอังกฤษแบบที่เราต้องเรียนตามเขาอ่ะ คราวนี้มันก็มีอีก outer circle อังกฤษวงนอกอ่ะเมื่อกี้วงในใช่ไหม แล้วก็มีวงนอก วงนอกคือใครล่ะ วงนอกก็จะมีอินเดีย จาไมกา สิงคโปร์ และอื่นๆ ประเทศเหล่านี้เคยเป็นอาณานิคม ของไอ้พวกที่พูดมาตอนแรกอะไม่ว่าจะเป็นอังกฤษหรืออเมริกามาก่อน โดนบังคับให้พูดภาษาอังกฤษ โดนบังคับให้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาราชการในช่วงประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะในช่วงศตวรรษที่ 19 อะไรแบบนี้นะฮะ ก็ทำให้เมื่อผ่านยุคนั้นไปแล้วได้รับเอกราชแล้วเนี่ย ยังทำให้การใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นภาษาราชการของประเทศเหล่านี้อยู่ใช่ไหมใกล้บ้านเราสุดก็สิงคโปร์ใช่ไหมใครมีโอกาสไปเที่ยวก็จะพบว่าที่สิงคโปร์เขาก็พูดภาษาอังกฤษกันด้วยมีอีกกลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่า expanding circle เป็นวงที่กำลังแพร่กระจายออกไป อย่างพวก จีน ญี่ปุ่น หรือแม้แต่ไทยเองนะฮะหรือประเทศที่ อาจจะไม่ได้โดนเป็นอาณานิคม แต่มีการใช้ภาษาอังกฤษ ทุกๆภาษาอังกฤษของแต่ละประเทศมันมีลักษณะโดดเด่นนะเขาเรียกว่า unique characteristic เอกลักษณ์เฉพาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะนำไปสู่หัวข้อของวันนี้ไงที่บอกว่าภาษาอังกฤษที่ผิดคืออะไร บางทีอ่ะแต่ละคนอ่ะก็พูดจาไม่เหมือนกันถูกไหมฝรั่งที่พูดภาษาอังกฤษก็พูดจาไม่เหมือนกัน แล้วอะไรมาเป็นตัวกำหนด ว่า อะไรผิด อะไรไม่ผิด เอาง่ายๆเลยนะ พูดแบบบ้านๆอยากรู้ว่าผิดไม่ผิดทำไม เปิดพจนานุกรมจบ ถ้าพจนานุกรมมีแสดงว่าไม่ผิดเป็นเรื่องที่ค่อนข้างแบบซับซ้อนนิดนึง แต่ว่าคิดว่าเอามาเล่าให้ทุกคนฟังเนี่ยน่าจะได้อะไร ที่แปลกใหม่นะแล้วก็จะได้มีทัศนคติหรือมุมมองกับภาษาอังกฤษเนี่ยที่เปลี่ยนไปบ้างไม่มากก็น้อยนะ ภาษาอังกฤษแต่ละที่อ่ะแม้ว่าจะเป็น inner circle ไม่ว่าอังกฤษ อเมริกา ออสเตรเลีย ใช่ไหมเขาก็พูดไม่เหมือนกัน เวลาที่เราจะไปสอบ IELTS หรือ TOEFL ปฏิเสธไม่ได้ถูกไหม ว่ามันจะต้องใช้ภาษาแบบเป็น inner circle อ่ะแคนเองก็สอน IELTS ใช่ไหม แต่ว่าตัวแคนเองก็เคยเรียนปริญญาโท ที่อักษรศาสตร์จุฬามา แล้วก็มีความสนใจในวรรณกรรมคนผิวสีในอเมริกา ก็คือวรรณกรรมคนดำนี่แหละ เขาจะมีการใช้ภาษาที่ไม่เหมือนกับที่มีในการสอบเลยนะ เป็นภาษาแบบบ้านๆนะ เป็นภาษาแบบ ชาวบ้านคุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งแบบอะไรนะ I ain't know nothing ถ้าเราไปสอบ ข้อสอบมาตรฐานเขาจะบอกว่ามัน double negative double negation มัน ปฏิเสธสองครั้งอาจจะไม่โอเคหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่าเรื่องของเรื่องนะครับ ต้องยอมรับด้วยว่าถ้าเราไปสอบ ข้อสอบมาตรฐานอย่าง IELTS TOEFL เนี่ย เราต้องใช้ภาษาแบบประเทศ inner circle นะ อเมริกานะ อังกฤษ แคนาดา ออสเตรเลียนะ แคนเคยดูเพจ แล้วก็วิดีโอของติวเตอร์ IELTS ต่างชาติอ่ะเขาบอกว่านักเรียนมาจากอินเดียเป็น native speaker of English แต่ทำไมคะแนน speaking หรือ writing เนี่ย มันยังไม่ได้ตามที่ต้องการ เพราะว่ามันไม่ใช่ภาษาแบบใน inner circle ซึ่งถามว่ามันผิดไหม เขาพูดอย่างนั้นมาตั้งแต่เกิด พ่อแม่เขาพาพูดภาษาอังกฤษอย่างนั้นมาสมมติว่าเป็นคนอินเดีย พูดภาษาอังกฤษแบบนี้ตั้งแต่เกิดใครๆก็พูดกันในประเทศอินเดีย ก็ไม่ผิดไง คราวนี้อะไรผิดไม่ผิดอ่ะ มันต้องมีคนมาบอกถูกไหมเฮ้ย อันนี้ผิดนะ เธอรู้ไหมว่าอันนี้ผิด <laughs> ต้องมีคนมาบอกเราใช่ไหมพจนานุกรมอ่ะ ก็เป็นคนมาบอกเราไง <laughs> ว่ามันผิดหรือไม่ผิดแต่ว่าเราจะไม่คุยปรัชญาลึกซึ้งนะ เราจะพูดแบบว่าง่ายๆนะ แบบว่าชาวเน็ต <laughs> ชาวเน็ตเข้าใจนะครับ ปัญหาอยู่ตรงนี้ครับ People who say that something is wrong คนที่บอกว่าบางอย่างมันผิด เช่น ภาษาอังกฤษบางอย่างไม่มีพูดใน American English แต่มีพูดใน British English ภาษาอังกฤษบางอย่างมีพูดแค่ในประเทศออสเตรเลีย ไม่เรียกผิดนะจ๊ะ เช่นเล่าให้ฟังคำว่า tea แปลว่าชา ถ้าอยู่อังกฤษเขาบอก have tea ก็แปลว่าดื่มน้ำชา มีพวกเซตขนมมีชาใช่ไหมกินยามบ่ายใช่ไหมฮะหลังอาหารเที่ยงใช่ไหมแต่ถ้าเป็นที่ออสเตรเลีย have tea บางทีแปลว่ารับประทานอาหารค่ำได้นะ ไม่ผิดเขาเรียกว่า varieties มันเป็นภาษาของเขา คนขาว คนอเมริกันบางคน หรือคนอังกฤษก็ตามนะอาจจะไม่เห็นด้วยแต่จริงๆตามถ้าเอาตามพูดแบบแฟร์ๆนะมันไม่ผิดนะ เพราะว่ามีคนพูดอย่างนั้นจริงๆ ในประเทศออสเตรเลียว่า tea แปลว่าอาหารค่ำหัวข้อนี้ยากไปไหมอะเป็นอะไรที่เป็นเรื่องที่รู้แล้วฟิน <laughs> เป็นความชอบส่วนตัวนะ ก็ถือว่าช่องนี้เป็นช่องของข้าพเจ้านะครับข้าพเจ้าจะไลฟ์อะไรก็มาจากเจ้าของช่องใช่ไหม <laughs> ที่พูดมาเมื่อกี้มันไม่ผิดหรอก แต่สิ่งที่ผิดคืออะไร เฉลยแล้ว ถ้าเราจะพูดหมาแล้วเราพูด pig ซึ่ง pig แปลว่าหมู เนี่ยผิด ถ้าเราจะพูดไก่แล้วเราพูดอะไร cat อย่างเงี้ยผิด คือมันผิดไปเลยอ่ะ เข้าใจไหมโอเคตราบใดก็ตาม ภาษาบางอย่างที่เราใช้ มีคนในประเทศที่พูดภาษาอังกฤษใช้จริง ๆ ถือว่าไม่ผิดนะจ๊ะ แม้ว่าจะมีฝรั่งประเทศอื่นที่พูดภาษาอังกฤษมาบอกว่าที่พูดอะผิด ไม่ผิดครับ ยิ่งถ้ามีในพจนานุกรมก็ไม่ผิดครับ เพราะฉะนั้นแคนก็จะบอกว่าเรียนภาษาอังกฤษนะครับ อย่ากลัวผิดครับ ใช้ไปเลย พูดไปเลย มันไม่มีทางถูก100%หรอก ทุกคนเข้าใจไหม มันต้องผิดอยู่แล้ว จริงๆ คนเรียนอักษรศาสตร์ เอกภาษาอังกฤษคือแคนเนี่ยเรียนเอกประวัติใช่ไหมแคนก็จะเรียนประวัติศาสตร์เป็นหลัก แล้วก็เรียนโทภาษาอังกฤษ จะได้เรียนห้องเดียวกันกับเพื่อนที่เรียนเอกด้วยนะ ประเด็นมีอยู่ว่าทุกคนก็ต้องเขียนงานส่งอาจารย์ใช่ไหม ทุกคนก็โดนแก้กลับมาหมดเลยนะครับ มันไม่มีใคร perfect นะครับ แม้แต่ฝรั่งเองก็พูดผิด grammar เพราะฉะนั้นในการสื่อสารไม่เป็นไรหรอก ถ้าเกิดว่าคนที่ฟังเราเนี่ยเขาฟังเราพูดรู้เรื่อง แล้วการสื่อสารประสบความสำเร็จ เช่นเราอยากกินน้ำแล้วเราพูดอะไรก็ไม่รู้แล้วเราได้น้ำกินนะนี่คือประสบความสำเร็จแล้วไม่เป็นไร เช่น อยากกินน้ำบอก water please ก็ได้กินน้ำก็คือผ่าน แต่ถ้าบอกว่า I have water <laughs> แล้วไม่ได้กินน้ำแสดงว่าอันนั้นอ่ะไม่ work โอเคไหมก็เดี๋ยวไว้มีอะไรดีๆเนี่ยก็จะมาไลฟ์ให้ฟังกันอีกนะครับ แล้วก็ไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่างๆ ที่แคนลงตามโซเชียลมีเดียด้วยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับ บ๊ายบายครับ